สวัสดีครับ พบกับผมแล้วนะครับเด็กในหมงบรรยากาศด้วยเช้าครับวันนี้เดี๋ยวว่าจะพาเพื่อนๆมาเล่อวนนะครับ อยู่หลังบ้านนะครับ นี่ครับ โอ้เปลือกไม่ได้เลยมาหรือจริง ต้องไปเก็บจากนี่ดูดูติดเลย
ไหน
มีตัวหนึ่งนูร่องนูร่องตัวตัวกัน อืม อ่า อืมปปัญญาพี่ นี่รุดเลยจริง
คุย
นี่ตอนนี้ก็เอาเลยก็ได้เก่งไง จับก้าวได้แล้วนี่วันนี้ เย็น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  นี่กับแมนติดได้นักมา โอ้ น่า เอาเลยตอนนี้กันเห็นไหม เฮ้ยอย่าลุ้นอย่าลุ้น
เลื่อนละตัวนึง
อืมดอเอ้ยลุ้นไปเลยตัวใหญ่ใช่ไหม
ขึ้นได้อืมขึ้นมาได้
เฮ้ยลุ้นจะบางบนจัดหรือจริงจัด อ้าย แสดงว่าลุ้นหลายตัวไอ้ตัวเด็ดติดอยู่ โอ้ตาลุ้นไปตัวตัวใหญ่
ลุดลุด
อืมแต่วันนี้ก็เอาเลย กี่ตัว
ลุดตรงนี้
เออเสียดายชุดจ้ะ ไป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 ปลดเลดิ โอ้ตาได้ที่ตัวเลย คือว่ามันรุดแต่เดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อน อ่ะเห็นไหมเพื่อน กอดจิ้มกับเคย <laughs> ได้แล้วไม่อดแล้ว ไม่ตายเลย อ่า
ตั้ง
<laughs> ไปเลยกันนี่ ยังไม่โต้กันนี่ ตาอ้วนมันเล็กเนาะ อืมมันรุดง่ายๆปึ๊ดนะ หนึ่ง โอ้ตา ไม่เกี่ยวเอง มันเนี่ยปัดผืนนี่จิก แต่มันไม่ออกไม่ออกอ่ะไม่ออกต้องจิกอ่ะ ปุ๊บ อืมได้ควันเละมันเละนะ เห็นนะ ส้มเท่านั้น แม่งก็ต้มต้มส้มอุ้ยคาดใส่คาดว่า ใส่น้ำส้มสายชู เดี๋ยวตัวนี้มาเพื่อนๆรถไอ้เมียกินนะครับตัวนี้ อันที่เลือกผมกินเองครับไม่เอาเปรียบนะ พอดีเมียมัน กำลังท้องนะมันกินตัวนี้ อย่ายกมายกมือนะ
เอาทำไมอะ จุ๋ม
ให้เมีย
ไม่เอา
อืม อืมอืม โอเคเม็ดเดียว
เอาเอาจริงเหรอ
ฮะ หวาไปตัวเดียวกระจัด อันนี้ให้ไม่ให้
เนี่ยจับตัวใหญ่เลยที่
เอาให้เคยกิน อืม มันก็ไม่เยอะแต่เดี๋ยว ได้กี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามหนังตัวเดี๋ยวไอ้เมีย บายเลยกู
ใส่เหนียวโอ้ยตัวนี้ได้ตัว
ตัวไหน
ตัวไม่ตัวยัง
ตัวนี้แต่ว่ากินเออนี่เราก็เลี้ยงไอ้นี่กันนะ มาเลยมาเลยตามมาเลยครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเพิ่มเลี้ยงอ้อยกุ้งกันนะเกิดลูกขึ้นมาแล้วนู่นปลาก็มี นี่ครับ
ไข่ห้อยยัง
นั่นนั่นไข่ห้อยก็มี ในไข่ห้อย
นัวข้าง
เออโน่นโน่นไข่ห้อยกุ้ง นี่ปลอมเดี๋ยวว่า ลูกมันนี่นี่ตัวเล็กๆนี่นะ ทั้งงูเม็ด
ๆไม่รู้มัน
อืม เอาครับเอ่อเดี๋ยวก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับว่าไม่รู้ทำอะไรนี่ใต้เหลวโอ้ยมั่งเหลวปลามั่ง วันนี้ไม่ว่างครับตัดยาง โอเคครับพบกับผมไหมคลิปหน้านะครับ ไป ไปเก้งว่าไป เหนื่อยก้าวเลย ไปไปโอเค
เอา
น้อยอ่ะ กู